นิยายเสียงเรื่อง เหนือนภา บทที่ 9 ความคาดหวัง หมอกสีทองแดงพวยพุ่งออกมาจากร่างของอาเลนเป็นสาย กระจายหายไปในอากาศรอบข้างแล้วก็ผุดขึ้นใหม่จากร่างเด็กผมขาวไม่ขาดสาย สีของมันเป็นสีแดงสีเลือดแห่งอันตรายแต่ในสีเลือดนั้นกลับแตกประกายทองเป็นสาย สองสีผสานกันพลันก่อให้เกิดแสงระยิบระยับประการตา เวลาผ่านไปในการมองเห็นล่วงหน้ากระท่อมทั้งหลังดูเหมือนจะถูกแสงสีทองแดงนี้ส่องสว่างเต็มไปหมด อึก ท่ามกลางความเงียบเอียนกลืนน้ำลายโดยไม่รู้ตัว แม้แต่เขาที่มีสติปัญญาเช่นนี้ ก็ยังรู้สึกเหลือเชื่อชั่วขณะ สีทอง เขาเห็นหมอกสีเลือดแต่ไม่รู้สึกแปลกใจด้วยอายุและพละกำลังของเขาในตอนนี้ ไปที่ไหนจะไม่อันตราย ไม่มีสีเลือดต่างหากที่แปลกแค่ดูความเข้มจางก็พอ ขอดูให้ละเอียดหน่อย เอียนก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเขาพิจารณาหมอกที่พวยพุ่งขึ้นจากร่างน้องชายอย่างจริงจัง ไอสีเลือดน้อยกว่าแม่น้ำตะวันตกเล็กน้อย แต่ยังเข้มกว่าทางหลวงนี่หมายความว่าการไปฝังศพที่ป่าทะเลสาบ ย่อมมีอันตรายแน่ จะเจอหมาป่า หรือว่าหมูป่าหมีดำหรือสัตว์ป่าอื่นๆ ในความทรงจำของเอียนรอบนอกเทือกเขาเบสันแถวท่าแฮร์ริสันไม่มีสัตว์ร้ายที่อันตรายเป็นพิเศษ ถ้ามีพวกผู้บุกเบิกและผู้อพยพก็คงไม่เลือกสร้างเมืองท่าที่นี่ ถ้าพูดถึงอำนาจการทำลายล้างแมลงนิพิษและไอพิษต่างๆยังสูงกว่าสัตว์ป่าพวกนี้ใครๆก็รู้ว่ายุงต่างหากที่ฆ่าคนมากที่สุดในบรรดาสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ แม้ในคำบอกเล่าของผู้อาวุโสในเผ่า ในทวีปเทรามี อสูร และสัตว์ประหลาด ที่มีลิขิตเวทหรือการกลายพันธุ์ผิดปกติมากมาย มีพลังพิเศษแปลกๆนานา แต่สิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเหล่านั้นมีอาณาเขตล่าที่กว้างใหญ่ มีแต่ในป่าลึกเท่านั้นที่มีระบบนิเวศที่ตรงกับความต้องการในการดำรงชีวิตของพวกมัน จึงแทบไม่ออกมารบกวนที่อยู่ของมนุษย์ ในป่าทะเลสาบเป็นไปไม่ได้ที่จะเจอสัตว์ประหลาดพวกนี้ ถ้าเจอไอสีเลือดที่ล้นออกมาจากร่างอาเลนต้องรวมตัวเป็นแม่น้ำ กลายเป็นสึนามิถ้าแฮร์ริสันก็ต้องเตรียมรับมือกับการสูญเสียคนเป็นร้อย เอียนประเมินความเข้มข้นของไอสีเลือด รู้สึกว่าตัวเองอาจจะแค่เจอหมูป่าตัวหนึ่งหรือหมาป่าตัวหนึ่ง แม้จะอันตรายอยู่บ้างแต่ถ้าตัวเองทิ้งศพลุงไว้เป็นเหยื่อล่อ ก็คงไม่ถึงตาย ยิ่งไปกว่านั้นเขายังมีผงยาสลบเหลืออีกไม่น้อย ถึงตอนนั้นโยนผงยาสลบใส่หน้าหนึ่งถุง ใครจะล่าใครก็ยังไม่รู้เลย สำคัญที่สุดคือประกายสีทองนั้น หมอกสีทองหมายถึงอะไร เอียนไม่รู้แต่สัญชาตญาณบอกเขาว่านั่นคือ ลางดี และยังเป็นลางดีที่ดีมากมากถึงขั้นเรียกได้ว่าเป็นโชคใหญ่ แม้จะยังไม่เคยเห็นสีทั้งหมดแต่ในใจของเอียนเพราะเคยเล่นเกมมามากเขาจึงมีมาตรฐานของระดับความหายากแบบของตัวเอง สีฟ้าคือ หายาก เหนือขึ้นไปคือ เหนือธรรมชาติ สูงกว่านั้นคือ อมตะ และแม้แต่ อมตะ บางทีก็ยังไม่ใช่สีทองสีทองอาจจะเป็น ตำนาน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ไปที่นั่นจะมีเรื่องดีขนาดนี้ ลิขิตเวทของข้าเชื่อถือได้แค่ไหน เอียนอดเงยหน้ามองไปทางป่าทะเลสาบไม่ได้ เขาพึมพำของล้ำค่าหาได้ยากหรือโอกาสที่เทียบได้กับตำนาน โชคร้ายกับโชคดีอยู่ด้วยกันข้าเข้าใจ แต่เร็วๆนี้เขาก็ส่ายหน้าตัดสินใจ ช่างเถอะไม่ไปตอนนี้ก็ไม่มีเหตุผลแล้ว เมื่อไม่ว่าจะเลือกอย่างไรก็อันตราย และต้องออกไปข้างนอกทำไมจะไม่เลือกทางที่มีโอกาสโชคดี อย่าว่าแต่ดูตอนนี้ลิขิตเวทของตัวเองเชื่อถือได้ ถึงเชื่อถือไม่ได้ก็ต้องไป กับสถานการณ์เริ่มต้นของข้าตอนนี้ ไม่มีสิทธิ์ลังเลกังวล เตรียมใจพร้อมแล้ว เอียนหลับตาปิดลิขิตเวทการมองเห็นล่วงหน้า เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาสีเขียวใสก็หม่นลง นี่ก็เป็นลักษณะพิเศษเกี่ยวกับลิขิตเวทอย่างหนึ่งที่เอียนค้นพบ เมื่อเขาหรือพูดอีกอย่างคือเมื่อผู้ใช้ลิขิตเวททุกคนบนทวีปเทราใช้ลิขิตเวทจะมีแสงจางๆส่องออกมาจากดวงตา ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจลิขิตเวทคือไฟแห่งจิตวิญญาณการส่งแสงไฟผ่านหน้าต่างก็สมเหตุสมผล แต่เป็นแบบนี้ก็อาจจะไม่สามารถซ่อนความจริงที่ว่าตัวเองมีลิขิตเวท การจะซ่อนตัวใช้ลิขิตเวทแอบดูคนอื่นก็จะยากขึ้น ก็ไม่ใช่เรื่องแย่แบบนี้ถ้ามีผู้ใช้ลิขิตเวทคนอื่นคิดจะแอบดูข้า ข้าก็จะรู้ตัว เอียนมองโลกในแง่ดีเสมอในเรื่องนี้ ศพของลุงออสมันถูกห่อด้วยผ้าใบอย่างมิดชิด เพราะแผลลึกแต่เล็กจึงไม่มีเลือดไหลออกมามาก กับพละกำลังเดิมของเอียนการจะลากร่างผู้ใหญ่คนหนึ่งเป็นเรื่องยากจริงๆ แม้แต่ชาวเทราที่ผ่านการปรับแต่งทุกคนก็เป็นแบบนี้ แต่หลังจากปลุกลิขิตเวทและกินอิ่มแล้ว เขากลับรู้สึกสบายตัวหูตาแจ่มใส แม้แต่แผลบนหัวที่ถูกลุงตีก็แทบจะหายดี มีความรู้สึกชาชาคันคันปวดปวดส่งมาชัดเจนว่าเป็นสัญญาณที่แผลกำลังหายและงอกเนื้อใหม่อย่างรวดเร็ว ชั่วขณะหนึ่งพละกำลังเพิ่มขึ้นแม้แต่เอียนเองก็ยังรู้สึกประหลาดใจ เอียนในตอนนี้แบกครึ่งลากครึ่งศพของลุงก็ไม่ยากแล้ว นี่เป็นพละกำลังที่เด็กอายุ10 กว่าขวบทั่วไปถึงจะมี ราตรีลึกแล้ว เมื่อเอียนออกจากบ้านที่เต็มไปด้วยกลิ่นไม้ผุเน่านั้น ชั่วขณะหนึ่งรู้สึกราวกับข้ามภพ เขาหันกลับไปท่ามกลางเสียงแมลงมองบ้านเก่าธรรมดาที่ผนังภายนอกผุพังแตกร้าว แล้วก็หันกลับมามองถนนมืดสลัวใต้แสงโคมถาวรและทะเลสีมรกตที่กำลังโถมซัดใต้แสงจันทร์ที่ปลายท่าเรือไกลๆ โลกใหม่อยู่ตรงหน้าเด็กชายที่เกิดใหม่อดยิ้มไม่ได้ ใช่แล้วไม่ว่าจะข้ามมิติหรือเกิดใหม่ข้าก็ออกจากบ้านเกิดแล้ว เอียนเงยหน้า เขามองท้องฟ้าดาวของเทราบนท้องฟ้าสีดำเงียบสงบไม่มีเมฆมากนัก ดวงดาวก็กระจัดกระจายมีเพียงพระจันทร์เสี้ยวที่ลอยเด่นกลางฟ้า ส่องแสงผ่านม่านบางทั่วฟ้า คลื่นทะเลโถมซัดเสียงแมลงดังราวเพลงเศษแสงละเอียดปลิวว่อนระหว่างทะเลและฟ้า ราวกับภาพฝันที่วาดอยู่บนผืนผ้าสีดำ ดาวน้อยจัง น่าเสียดายเป็นปรากฏการณ์พิเศษของโลกแถวนี้หรือเปล่า จำได้ว่าตอนเด็กๆมีดาวเยอะอยู่นะ จ้องมองทะเลและฟ้าเด็กชายพูดกับตัวเอง แต่ก็ไม่ได้แย่อะไร ข้าสูญเสียท้องฟ้าดาวของโลกแต่กลับได้ท้องฟ้าของเทราและโลกใหม่ทั้งโลก รอก่อนนะบ้านเกิดเมื่อข้ามาได้ก็ต้องกลับไปได้แน่ แต่ก่อนถึงตอนนั้น ขอให้ข้าได้เห็นสิ่งมากมายที่นี่ ให้ข้าได้เป็นพยานในสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และสิ่งที่ไม่เคยมีบนโลก ในเมืองที่เงียบสงัดยามดึกเด็กชายวัยเยาว์หัวใจเต็มไปด้วยความคาดหวัง ลากศพเดินอย่างยากลำบากมุ่งหน้าสู่ป่าทะเลสาบ และหมอกแสงสีทองสายหนึ่งตามหลังเด็กชายไป พร้อมด้วยความอยากรู้อยากเห็นบางอย่าง และความคาดหวังเช่นเดียวกัน จบบท